สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับ พระเอกชื่อดังนะครับตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังมีภาพของการเป็นพระเอกชื่อดังครับคุณกรุงศรีวิไลครับก่อนหน้านี้เนี่ย 20-30 ปีย้อนกลับไปเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งในประเทศไทยนะครับเป็นแฟน ที่คนรุ่นผมเนี่ยจะชื่นชมชื่นชอบอย่างยิ่งเป็นสสสมุทรปราการมาตั้งแต่ปี 2550 ปัจจุบันนี้เป็นสสปี 2562 พรรคพลังประชารัฐนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้สังกัดพรรคพลังประชารัฐล่าสุดเนี่ย มีรายชื่อเป็นหนึ่งในองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังเดินอยู่ณขณะนี้นะครับ <laughs> ในฐานะที่ตอนนี้เราเป็นสสละเป็นหนึ่งในองครักษ์แล้ว
ครับ ครับ
การลุกขึ้นทำหน้าที่ในการพิทักษ์ในการตอบโต้เนี่ยจะมีประเด็นอะไรบ้างที่กรุงศรีวิไลจะลุกขึ้นชี้แจงหรือตอบโต้
ส่วนมากจะเป็นอยู่ข้อบังคับข้อ 69ข้อ 69 ที่ว่า
ครับ
ฟุ่มเฟือยซ้ำซากเวียงวนใส่ร้ายป้ายสี เอาของที่ไม่จริงมาพูดในสภาเอา
ครับ
เอ่ยชื่อถึงคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอยู่นอกสภาเขาไม่สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์มาตอบโต้ในสภามา
ครับ
อภิปรายสาดเสียเทเสียนั่นโดนแน่
คือพูดถึงบุคคลที่3ที่ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมสภาแล้วไม่มีโอกาสได้ชี้แจงตอบโต้
แล้วก็ไปชี้ว่าลุงตู่โกงอย่างนั้นอย่างนี้ตู้นี้ ตึกหลังนี้สร้างมา100 ล้านแต่บวกไป350 ล้านใบเสร็จมาเอามาให้ผม
อ๋อถ้าพูดลอยๆกรุงศรีวิไลลุกขึ้นตอบโต้แน่นอน
ใช่นั่นคือใส่ร้ายป้ายสีแล้วผมจะบอกให้นะที่ใส่ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายนะพี่จักรถือว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายโดยแท้จริง
ครับ ครับไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนไม่มีเอกสารที่มาเอามาแสดง
ไม่ ครับ
ถ้ามีเอามาให้กรุงศรีวิไลนะครับเพราะว่ากรุงศรีวิไลเคยประกาศนะครับตั้งแต่ตอนที่การประชุมสภายังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ
บอกว่าถ้าใครมีหลักฐานว่าพลเอกประยุทธ์โกงนะฮะ
ที่
เอามาให้กรุงศรีวิไลกรุงศรีวิไลจะเดินขึ้นไปหาพลเอกประยุทธ์แล้วก็จะให้ท่านออกเลย
แล้วกราบเลยก้มกราบเท้าเลยนะ
ครับ
กราบเท้าแล้วก็บอกให้ออก
นั่นคือสิ่งที่กรุงศรีวิไลเคยแสดงจุดยืนออกมานะครับตั้งแต่หลังจากที่มีการประชุมเพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับตอนนี้ว่า
คราวนี้พอกรุงลุกขึ้นอภิปราย
ครับ
คนจะกลัวกรุงไหมเพราะว่านี่เป็นพระเอกหนังเก่านะลุกขึ้น
มี 4-5 คนคราวที่แล้วก็ประท้วงผม 4-5 คนทีเดียว
ครับ
ผมก็บอกไม่เป็นไรพวกกันอย่าให้ ผมพูดเรื่องของคุณเลยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
<laughs>
อย่าให้ผมพูดเรื่องคุณเรื่องคนนั้นคนนี้คุณ
ครับแสดงว่าเราก็มีความลับของคนอื่นอยู่ในมืออยู่แล้ว
อย่า มีเยอะแยะไปผมรู้หมดนะ
อ๋อรู้หมดในฐานะที่เป็นสสมานี้ 10 กว่าปีแล้วนะ
แต่ผม แต่ผมไม่พูด
อยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง
แล้วพี่จักรเอางี้มา
ครับ
อภิปรายวันนี้วันแรก
ครับ
ตั้งแต่เช้า9 โมงมาเนี่ยจนถึงป่านนี้4-5 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
พี่ดูลิเกแล้วหลับหรือไม่หลับ
ตก
ผมถามพี่เลยดีกว่าหลับไหมหลับไหม
ก็ใกล้เคียงฮะ ก็ใกล้เคียงนะ ก็แสดงว่าข้อมูลที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจบิ๊กตู่เนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในมุมของกรุงศรีวิไลซึ่งวันนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะเพียงแต่กลับลงมาที่พื้นที่
ผม มา 7:30
กลับไปที่พื้นที่ไปดูแลประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่จังหวัดสมุทรปราการดูข้อมูลตั้งแต่เช้ามาจนถึงวันนี้มีไหม
เซ็นชื่อ มีอะไรครับ
ครับมีข้อเท็จจริงไหมที่ฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมก็เห็นเขาวนอยู่แค่นั้น ตั้งแต่สมัยไหนอภิปรายปีที่แล้วก็แบบนี้
อ๋อคล้ายๆแบบนี้
ก็
ไปหยิบยกข้อมูลเก่าเหรอ
ทำนองเดียว
มันมีมูลมันมีหลักฐานมีอะไรแค่ไหนหรือเปล่า
เขาบอก ใช่ โวยวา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 ยไปไปไปออกไปไม่ไหว
ครับ
โกงโกง กินก็อยู่แค่นี้
วนอยู่ตรงนี้แหละ
ผมเห็นมันมีอะไรได้ประโยชน์อะไรประชาชนไม่ได้ประโยชน์จริงๆเลย
ครับแล้วถ้ากรุง
แล้วเอางี้ พี่จักร
ครับ ครับ
ผมพี่จักรเป็นนายกสมมติเราโทษนะเป็นนายก แล้วผมด่าพี่ว่าบริหารโควิดเนี่ย เหลวแหลกมาก พูดอะไรใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อก็ลุงตู่
ไร้ความสามารถเป็นบุคคลคลั่งอำนาจ
เนี่ยไม่ใช่หมอ
ครับ
เป็นทหารก็เขามีรัฐมนตรีอยู่ท่านอนุทินอยู่เขาก็เริ่มทำแล้วโดยเฉพาะนะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว
ครับเป็นทั่วโลก
มันเป็นทั้งโลก
เพราะฉะนั้นจะมา
แล้วตอนที่โควิดติด10 กว่าคน
ครับ
100 กว่าคนน่ะทำไมไม่ชมลุงตู่กับอนุทินมั่งอ่ะ
ตอนที่สามารถสกัดยับยั้ง
ตอนนี้คุณจะด่าก็อย่างเดียวอ้าว
การแพร่ระบาดได้แล้วประเทศไทยนี่ติด top five ตอนนั้นนะ
คุณต้องให้เป็นความเป็นธรรมกับ
ครับ
ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายคุณให้ความเป็นธรรมกับเขานะ แล้วตอนเมื่อก่อนนี้ตอนติดวันละ100
โอ้
กว่าคน
ครับ
32 คน
ครับ
ก่อนที่เราโอ้ยอันดับหนึ่งแม่เยี่ยมมากเลยประเทศไทย
ตอนนั้น WHO ก็ชม
WHO บอกองค์การอนามัยโลกชม
ใช่
แต่ ตอนนี้พอมันเป็นทะลักมาอย่างนี้
ครับ
ก็ด่าเขา ต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
ถ้าไม่ดียุบสภาเลือกตั้งใหม่คุณแน่จริงคุณเอาคนอื่นมาเข้ามาเป็นนายก
ครับ ก็มาสู้กันผ่านทางระบบรัฐสภาผ่านทางสภา
ผม บอก พี่จักรให้รู้บอกให้แฟนๆที่ชมรู้เลยนะ
ครับ ครับ
ผมไม่เข้าข้างใครทั้งสิ้นนะ แต่ผมบอกว่าต่อให้ ยอดมนุษย์ซุปเปอร์แมนของตู่มาเป็นนายกตอนนี้ก็โดนด่า
ในสถานการณ์แบบนี้เอาใครมาก็เจอ
ในสถานการณ์ ไม่ในสถานการณ์พระเอกที่ชื่อโควิดยังอยู่เงี้ย
ครับ
ใครก็โดน
อ๋อเอาใครมาก็ไม่สามารถที่จะรับมือได้เพราะมันแพร่ระบาดเยอะกรุงศรีวิไลเวลาลุกขึ้นอภิปรายคนกลัวไหม
มัน
มีภาพของการเป็นพระเอกที่อ้าวใครที่มาเป็นอันธพาลมาหาเรื่องปั๊บเดี๋ยวเจอกรุงศรีวิไล
ก็
มีไหม
ก็มีเขาบอกว่า
มีเหมือนกันเหรอ แต่เราต้องไปอธิบายกับเขาไหมว่าผมไม่มีอะไรหรอกผมเป็นคนที่แบบ สบายๆแฟร์ๆชิวๆ
เขา ก็ผมรู้จักทุกพรรคครับเขายกมือไหว้ผม
ครับ
เขาเห็นว่า นับถือกัน
อืมครับเพราะฉะนั้น
ครับ เยอะเยอะ
ต่างคนต่างก็ทำบทบาท
ครับ
ของตัวเองกรุงศรีวิไลตอนนี้ก็เป็นสสจังหวัดสมุทรปราการ พรรคพลังประชารัฐและอีกด้านหนึ่งก็คือสวมหมวกของการทำหน้าที่องครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่นะครับก็คือรัฐบาลที่กำลังถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่ณขณะนี้
ต อนนี้ว่าผมกล้าพูดกล้าทำเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เพราะผมไม่ทุจริต
อ่า
ผมไม่มีไง
ครับ
ผมไม่มีทุจริตไงผมไม่มี
อืม ครับ
หัวหน้าพรรคนี้เอาตังมายัดใส่มือผมให้กดเสียงให้ผมไม่มีผมไม่เอา
<laughs> เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีเราเป็นคนบริสุทธิ์โปร่งใสเราก็คือไม่กลัวในสิ่งที่เราทำนะครับ
ไม่กลัวไม่กลัวอะไร
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของกรุงศรีวิไลครับจากพระเอกชื่อดังในอดีตนะครับทุกวันนี้กำลังก้าวเดินและเติบโตมีบทบาทในเส้นทางทางการเมืองในฐานะสสของจังหวัดสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐขอบคุณคุณกรุงศรีวิไลนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อ้อมอยากขอบคุณมาก
ครับครับ